ตอบทุกข้อสงสัยปัญหาวาล์วเพลท ทำไมปั๊มไม่มีแรง ทำไมปั๊มช้า และทำไมถึงใช้งานไม่ได้นะครับ ซ่อม แบบไหนไม่ควรซ่อม เดี๋ยววันนี้เราจะพามาดูกันนะครับ ตอบทุกเรื่องปัญหาวาล์วเพลท ทำไมปั๊มถึงไม่มีแรง ทำไมปั๊มร้อนแล้วจึงไม่มีแรง และทำไมปั๊มจึงทำความเร็วไม่ได้ และใช้ไม่ได้สวัสดีครับ ผมวิศวกรยงนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของตัววาล์วเพลทนะครับผม วาล์วเพลทเนี่ยจะมีลูกค้าค่อนข้างสนใจนะครับ โทรมาสอบถามค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมเกี่ยวกับการปัญหาที่เกิดจากตัวเจ้าวาล์วเพลทเนี่ยเวลาที่มันมีรอยขึ้นมานะครับ รอยเนี้ยเกิดจากอะไรครับ รอยพวกนี้นะครับ พอมองเห็นไหมอ่ารอยพวกนี้นะครับเกิดจากอะไรนะครับผมส่วนใหญ่นะครับรอยพวกนี้นะครับจะเกิดจากสิ่งสกปรกนะครับ ก็คือน้ำมันเราเนี่ยไม่ได้คุณภาพพอนะครับผมมันสกปรกนะครับ เวลามีสิ่งสกปรกเข้ามานะมันก็จะสีกับตัวก้นของเจ้าตัวลูกบล็อกนะครับ เดี๋ยวผมหยิบมาให้ดูนี่นี่ครับลูกบล็อกลูกบล็อกมันนะครับเจ้าตัววาเพจเนี่ยจะรับอยู่กับตัวก้นมันนะครับรีดสนิทอย่างนี้นะครับ ลูกบล็อกเนี่ยมันก็จะมีช่องที่สำหรับจ่ายน้ำมันนะครับ และดูดน้ำมันนะครับผมเวลาถ้ามันเกิดรอยนะครับ มันก็จะดูดน้ำมันไม่สะดวกนะครับ และเวลาทำ pressure นะครับผมก็จะทำได้ไม่ดีนะครับ ถ้าเกิดเกิดรอยขึ้นมา เพราะฉะนั้นของดีเป็นยังไงครับของดีต้องเรียบสนิทอย่างนี้นะครับผมเพราะฉะนั้นเวลาถ้าเกิดรอยขึ้นมานะครับผม จะเกิดอะไรขึ้นครับ ก็จะทำให้ปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ ก็ จะทำให้ตัวปั๊มเนี่ยมันไม่มีแรงนะครับ ช้าไม่เร็วนะครับ หรือว่าปัญหาที่ทุกคนถามมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับผม ก็คือเวลาเครื่องร้อนแล้ว เครื่องไม่มีแรงนะครับ เวลาใช้เป็นสักพักหนึ่งครึ่งชั่วโมง ชั่วโมงหนึ่งหรือบางคนอาจจะบอกว่า เอ่อครึ่งวันนะครับผม บางคนก็ได้แค่ครึ่งชั่วโมงนะครับ แล้วทำไมมันถึง ไม่มีแรงนะครับ ก็สาเหตุหลักๆเลยนะครับ จะเกิดจากก็ เกิดจากเจ้าตัววอลเพจตัวนี้แหละ ซึ่งวอลเพจเนี่ยมีหน้าที่รีดน้ำมันนั่นเองนะครับผม จะเป็นตัวห้องกั้นระหว่าง port ดูดกับ port ส่งนะครับ ถ้าเกิดมัน leak ถึงกันมันก็จะทำให้ ตัว น้ำมันเนี่ยส่งไปได้ไม่สะดวกนะครับ หรือได้น้อยนะครับ ก็ทำให้ pressure build ไม่ค่อยขึ้นนะครับผม สาเหตุหลักๆก็จะมีเท่านี้นะครับผม ทีนี้ปัญหาที่หลายๆคนนะครับถามกันเข้ามานะครับ ซ่อมได้ไหม ตอบเลยตรงนี้นะครับว่าวาล์วเพจนะครับ ซ่อมได้นะครับ ผมเอาไปเจียเรียบเนี่ยได้นะครับ เนี่ย พวกวาล์วเพจที่มีรอยเพียงเล็กน้อยนะครับ ผมก็สามารถเอาไปซ่อมได้นะครับ แล้วทางบริษัทรับซ่อมไหม ไม่รับนะครับผม เพราะทางบริษัทเนี่ยต้องการความชัวร์ในการฟันธงนะครับ เพื่อที่จะได้หาสาเหตุต่อๆไปครับ Hydraulic เนี่ยเป็นอะไรที่แน่นอนอยู่แล้วนะครับ ต่อให้ช่างที่มีประสบการณ์นะครับ มาประมาณ สิบ ยี่สิบ สามสิบ ปีนะครับผมก็ยังฟันธง พลาดได้นะครับ เพราะฉะนั้นในการฟันธงแต่ละครั้งนะครับ เราจำเป็นต้องเปลี่ยนอะไหล่ใหม่นะครับ เพื่อที่เพื่อที่จะได้ตัดประเด็นนั้นๆทิ้งไป ว่าเราเปลี่ยนแล้วนะ เออ ตัวนี้ไม่ใช่แล้วนะครับผม อืม ถ้าเราเปลี่ยนอะไรใหม่นะครับ มันก็จะตัดปัญหาตรงเนี้ย ไปได้ชัวร์นะครับผม อย่างเช่น เวลาเรา test ปั๊มนะครับ เนี่ย ปั๊มตัวนี้สมมติ เป็นเจ้าตัวลูกปั๊มนี้นะครับผม เราเปลี่ยนชุดนี้ อ่า แต่เราเอาเราไม่ได้เปลี่ยน อ่ะ เราซ่อม สมมติตัวนี้เป็นรอยนะครับ อ่า ก็ไม่สมมติหรอกตัวนี้ก็เป็นรอย แล้วก็เป็นรอยที่พอจะซ่อมได้ด้วย เล็กน้อยเอง ลองดู เล็กน้อย อาการที่ไม่เล็กน้อยเป็นไงครับ ก็คือ ลูบแล้วมันบาดมือนะครับ อันนั้นไม่เล็กน้อยละ อย่าง อย่างตัวพวกนี้ อย่างตัวพวกนี้ อ่า นี่ค่อนข้างลึกเลยนะครับ เห็นเป็นขั้นๆเลยนะครับ ลึก ค่อนข้างลึกเลย อันนี้ค่อนข้างเยอะละ อันนี้เล็กน้อย สามารถเอาไปเจียเรียบได้ และเอามาใช้ได้ ถ้าเราซ่อมไปแล้วมาเทส แล้วมันจบ ก็ดีไปนะครับ แต่ถ้าเราถ้าเราซ่อมไปแล้วเรามา test แล้วมันไม่จบ แล้วเราจะไปหาตรงไหนต่อล่ะ จะบอกว่าตัวนี้เสียต่อเหรอ ก็เราทำใหม่แล้วนี่ จะบอกว่าเป็นที่ตัวหัวลูกสูบเหรอ ก็ก็ยังดูดีอยู่นะ ทีนี้มันฟันธงไม่ถูกนะครับ เราก็ต้องมาเปลี่ยนอีกใช่ไหมมันก็เสียซ้ำเสียซ้อนสำหรับบริษัทเราเนี่ยไม่ทำขั้นตอนนี้นะครับ เพราะว่า มันจะเสียเวลาช่างด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเงินที่เสียซ้ำเสียซ้อนนะครับ หรือเวลาที่เสียซ้ำเสียซ้อนเนี่ย มันจะทำให้ลูกค้าค่อนข้างหงุดหงิดนะครับ เวลาเราคุยเหตุผลลูกค้าตรงนี้แล้วลูกค้าจะไม่ค่อยเข้าใจนะครับ เพราะฉะนั้นเราเลือกที่จะเปลี่ยนเลยดีกว่าครับ เวลาเราเปลี่ยนอะไรใหม่ละมาปุ้มปั้งปุ๊บจับ test แล้วถ้าเกิดมันไม่ใช่ มันไม่ เอ่อ pressure มันยังไม่มา แต่ว่าตัวเนี้ยมันเสียแล้วแหละ เราก็มองว่าเออตัวนี้มันเป็นรอยแล้วยังไงก็ต้องเปลี่ยน แต่เปลี่ยนไปแล้วมันยังไม่มา เราจะได้ไปหาสาเหตุอื่นต่อได้นะครับ เผื่อบางทีมันจะมีเสียที่สองจุดขึ้นไป ก็ต้องเราจะได้ฟันธงได้ง่ายขึ้นนะครับผม เพราะบางทีเราเปลี่ยนไส้ใหม่ไปแล้ว บางที pressure มันยังไม่มา มันเกิดจากอะไรอีกนะครับผม จะได้ไปหาสาเหตุอื่นต่อได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเราไปซ่อมแล้วมาใส่ปุ๊บยังไม่มา ก็ไปเสียเวลาเปลี่ยนตัวนี้อีก แล้วมาใส่อีกก็ยังไม่มาอีก เราจะฟันธงค่อนข้างยากแล้ว เพราะฉะนั้นเวลาเราเปลี่ยนเราก็จะเปลี่ยนยกชุดเลยปุ้ง เป็นโรตารี่กรุ๊ปอย่างนี้เลยนะครับผม มาลง นี่จะเป็นสาเหตุหลักๆนะครับ ที่ลูกค้าถามกันเข้ามาค่อนข้าง จะเยอะนะครับผมว่าทำไมเราไม่ซ่อมนะครับ เราซ่อมให้ได้นะครับ แต่ว่า ก็ต้องรับเหตุผล <laughs> ตรงนี้ให้ได้ด้วยนะครับ บางทีมันไม่ได้เป็นที่ เจ้าตัว ไส้เพียงอย่างเดียวนะครับ บางทีมันมีหลายอาการนะครับที่เข้ามา แล้วลูกค้ารับกันไม่ค่อยได้นะครับ ทีนี้เรามาคุยกัน ในหัวข้อตรงนี้บ้างนะครับ นี่ตัวนี้เป็นอะไรใหม่เลยตัว พี ร้อยนะครับผมที่ลูกค้าเอาเข้ามา สั่งไปแล้วล่ะครับ แต่ว่า เอามาให้ดูก่อนเพราะว่า ของใหม่ ตัว พี ร้อยเนี่ยก็จะอยู่ในพวกตัวเครื่องฉีดนะครับผม เครื่องมิตซูเครื่อง เจ เอส ดับเบิลยู นะครับ พี ร้อย ของของยี่ห้อโตกิเมกนะครับ ญี่ปุ่นเลยตัวนี้ นี่ก็กล่องของมันเลยออกเข้ามา อันนี้ก็เป็นวาล์วเพลทของมันนะครับ ตัวใหม่ เนี่ยถ้าเราเปลี่ยนอะไรใหม่อย่างนี้นะครับผมเข้าไปปุ๊บ เราจะได้ไปฟันธงตัวอื่นต่อได้ ถ้าเกิดมันยังไม่มี pressure อ่ะอาจจะเป็นที่ตัว control valve ตัว ตัววาล์วที่ดันเจ้าตัว choke plate อย่างเงี้ยเราจะได้ไปฟันธงต่อได้ แต่ถ้าเราไม่เปลี่ยนอะไรใหม่นะเราไปซ่อมตัวนี้แล้วเออเราบอกซ่อมตัวนี้แล้วใช้ได้เออแล้วมันใส่เข้าไปนะมันใช้ไม่ได้ เราก็ยังสงสัยที่ตัวจุดเดิมอยู่ใช่ไหมว่าเราซ่อมมาเนี่ยเออมันได้ระยะค่ามันที่มันรับได้หรือเปล่า ทำไมมันถึงยังใช้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเวลาเรา จะ ทำปั๊มเนี่ย ก็จะบอกเป็นนโยบายของบริษัทเราไว้ก่อนเลยว่า ส่วนใหญ่แล้วนะครับ เราจะเปลี่ยนเจ้าชุดเนี่ยใหม่นะครับ เรียกว่าชุดตัว rotary group เนี่ยใหม่นะครับ เพื่อที่จะได้ ไม่เสียเวลานะครับ ทั้งตัวลูกค้าแล้วก็ทางช่างของเรานะครับ ที่จะตัวขึ้น test เจ้าตัวปั๊มเนี่ย ก็ถ้าขึ้น test หลายๆรอบค่าใช้จ่ายมันก็ต้องเยอะถูกไหมครับผม เพราะเราคิดกันค่าใช้จ่ายเนี่ยเป็นรอบๆไปนะครับของ ในการ test สำหรับวันนี้นะครับเราก็จะ มีแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับคำถามที่ลูกค้าชอบถามกันมาบ่อยๆนะครับผมว่าทำไมร้อนแล้วถึงไม่มีแรงนะครับผม มันเกิดจากสาเหตุใดอะไรนะครับ ส่วนใหญ่แล้วนะก็จะเกิดจากก็ เกิดจากเจ้าตัววาล์วเพลทเนี่ยแหละ เป็นหลักนะครับ แต่ก็จะมีบางกรณีนะครับผมที่เกิดจาก ตัวเกียร์ปั๊มชาร์จด้านหลังนะครับ ถ้าเป็นงานรถนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นงานเครื่องจักรเนี่ยส่วนใหญ่แล้วอยู่ที่ตรงนี้แหละ แต่ถ้างานรถอาจจะเกิดจากตัวชาร์จปั๊มก็ได้นะครับ ชาร์จปั๊มมันอาจจะสึกแล้วนะไม่มี pressure แล้วนะครับทำให้ตัวร้อนเวลาร้อนๆเนี่ยตัวเกียร์ปั๊มด้านหลังเนี่ยมันกวาดน้ำมันไม่ค่อยไปนั่นเอง ก็ลองดูกันนะครับผมว่าเกิดจากสาเหตุอะไรเราจะได้ไม่ต้องเสีย เงินเสียเวลานะครับ ในการเปลี่ยนอะไรแต่ละครั้งนะครับผม ก็อยากให้ทุกคนนะครับฟันธงให้มันถูกนะครับ มันจะได้เสียค่าใช้จ่ายได้น้อยที่สุดนะครับ แต่ถ้าไม่แน่ใจอะไรยังไงนะครับ ตัวไหนนะก็ลองโทรมาปรึกษาดูได้ครับ ทาง ชุดชาร์จปั๊มเนี่ยเราก็จะมีตัวชุดเกจนะครับ เอาไปวัดดูนะครับ ว่ามันทำ pressure ได้หรือเปล่าในช่วงตอนที่มันยัง ตอนที่มันร้อนนะครับ ไม่มีแรงแล้วเนี่ยเออ pressure มันยังขึ้นอยู่หรือเปล่า สามสิบ บาร์อยู่หรือเปล่า ถ้ามันยัง สามสิบ บาร์อยู่เนี่ยก็พอจะฟันธงได้แล้วว่าตัวนี้มันไม่เสีย ก็ลองดูนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมก็ลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ